สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ GT พระใหม่นะครับ วันนี้ ผม นำ เหรียญนี้นะครับ ไตรมาส63นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไตรมาส63หลวงพ่อพัดนะครับ ของ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นี่ก็ แกะมาผมได้ไป ปิดประมูล มานะครับ1รุ่น นะครับ ก็ นำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้มีความรู้มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ มาบอกว่า แต่ละอย่าง แต่ละเหรียญมี บล็อกอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็น ไตรมาส63นะครับ เป็นพิมพ์ วัดหนัง นะครับ เสมาวัดหนังนะครับ ของหลวงพ่อพัดปุญญากาโม นะครับ พิมพ์นี้ ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนมากก็ มีคนเล่นหากันเยอะนะครับ พิมพ์วัดหนังนะครับ แล้วก็ อีกพิมพ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ รุ่นนี้ออกมา เป็นเสือคาบแก้วนะครับ เป็นพิมพ์ที่มีความนิยม นะครับ แล้วก็ ห่วงเชื่อมนะครับ ก็มีความนิยมเช่นกันนะครับ มาดู นะครับว่า ความสวยงามของเหรียญ พิมพ์เสมาวัดหนังนะครับ จะเป็นยังไง ทำออกมาดูคลาสสิก นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า ไตรมาส63นะครับ ทำออกมา ใน1รังนะครับ จะลุ้น5พิมพ์นะครับ ก็ มี พิมพ์เสมาวัดหนังนะครับ เสือคาบแก้วนะครับ เสมาเสือคาบแก้วนะครับ แล้วก็ห่วงเชื่อม นะครับ แล้วก็ พิมพ์นั่งพาน ประธานพรนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งจะเป็น พิมพ์สร้างบารมีนะครับ ก็เป็นพิมพ์5พิมพ์ด้วยกัน นะครับ อันนี้ผมก็มานำ1ใน5นะครับ พิมพ์เสมาวัดหนังมาให้พี่ๆได้รับชมกัน มี ตำหนิ นะครับ มีตำหนิ มีบล็อก มีอะไรต่างๆที่ พี่ๆได้ น่าค้นหากัน นะครับ อันนี้ก็ มาให้ชมนะครับมาดูก่อน นี่นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ นะครับอันนี้ก็ จมูกเดิมๆไม่โดนนะครับ ลงยาจีวรนะครับอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงพายเงิน นะครับ เป็นเนื้อทองแดงพายเงินนะครับหรือว่าทองแดงอาบเงิน นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย แบบนี้ นะครับ มาดูต่อครับว่า เหรียญมีความคมขนาดไหน นะครับ นี่นะครับใบหน้าหลวงพ่อแล้วก็ พวกลายกระหนกต่างๆ นะครับ ต่อโค้ด แบบนี้นะครับ อันนี้ตอก2โค้ดนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์เหมือน เสมาวัดหนังนะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงาม ลงยาจีวร นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับเลขโค้ดนะครับของหมายเลขนี้นะครับ778นะครับเกือบตอง7นะครับเฉียดไปเฉียดมาอีกแล้วนะครับผมนำมาแต่ละเหรียญนี่โหสุดจัด นะครับ ยันนะครับด้านหลัง ไตรมาสนะครับด้านหลังเขียนไตรมาสนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ2563ก็ ทำออกมา คมสวยงามนะครับรุ่นนี้ ไตรมาส63นะครับ พิมพ์รุ่นนี้นะครับมีตำหนิ หรือตำหนิการแยกบล็อกต่างๆนะครับมี การจัดสร้างก็คือบล็อก2บล็อกนะครับ เป็น บล็อกธรรมดา แล้วก็บล็อกทองคำ นะครับ บล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำ ดูตรงไหนตำหนิตรงไหน นะครับว่า เราจะได้รู้ว่า บล็อกธรรมดาและบล็อกทองคำนะครับ มีตำหนิมีอะไรยังไง มาดูครับ ดู ยันอุ นะครับ บล็อกธรรมดาบล็อกทองคำนะครับดูตรงยันอุ นะครับ ผมจะซูมให้พี่ๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะ ดูตรงยันอุนะครับหางยันอุ นะครับ บล็อกนี้ครับเขาเรียกว่า บล็อกมีดาว นะครับ มีดาวยังไงนะครับแต่ผมจะดง วงไว้ให้นะครับ บล็อกมีดาว นะครับแล้วก็หางยันอุนะครับจะ มีความเรียว นะครับ หางยันอุ แบบนี้ นะครับ ภาพไม่ชัดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บล็อกมีดาวแล้วก็บล็อกยันอุ ยันอุมีหางยาวนะครับ อันนี้คือบล็อกทองคำนะครับ แบบนี้นะครับคือบล็อกทองคำ แบบนี้นะครับ ถ้าบล็อกธรรมดาจะไม่มีดาวนะครับแล้วก็หางยันอุจะ ไม่มี เหมือนกับว่าเนื้อเกินที่เรียวแหลมออกมานะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับด้านหลังก็เหมือนกัน ดู ตำหนิตรง บล็อกมีดาวกับบล็อกไม่มีดาว นะครับ แบบนี้นะครับ ก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันว่าเลือกซื้อก็ หาดูว่า มีดาวหรือไม่มีดาวนะครับก็ ราคาเล่นหา ต่างกันนะครับ ราคาเล่นหาต่างกันตรงที่ว่าบล็อกทองคำนะครับจะสร้างออกมาน้อยกว่าบล็อกธรรมดานะครับก็เลย มีความนิยม มากกว่าบล็อกธรรมดานะครับ นี่ผมก็ได้นำตัวอย่างของบล็อกมีดาวมาให้พี่ๆได้รับชมกัน1เหรียญ นะครับ เห็นไหมครับ บล็อกมีดาว แล้วก็บล็อกมี ยันอุหางยาว นะครับ แบบนี้ สวยงามครับผมก็ได้มา1เหรียญ นะครับต่อ2โค้ด นะครับ วันนี้ก็ มานำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็ นำแหล่งข้อมูลนี้มาจากในเพจ นะครับท่านใดที่รู้แล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับก็ เลือกหาเช่าหาบูชา ดีๆนะครับจะได้ มี ราคาหรือว่าพี่ๆท่านไหน มีนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ อนาคตก็ สูงแน่นอนนะครับจะ ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็จะมีคนเก็บไปหมด นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมก็ นำเหรียญไตรมาส63มาพิมพ์เสมาวัดหนังนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ นะครับ อันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไป นะครับ แบบนี้ ไตรมาส63สวยครับมีราคาเล่นหากันสูงอยู่นะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ